แม่โบคะนมแม่หมดประโยชน์เมื่อลูกอายุเท่าไหร่ก็จะต้องตอบเลยว่า นมแม่ไม่เคยหมดประโยชน์เลยค่ะ นมแม่มีประโยชน์ตั้งแต่หยดแรกที่ไหลออกมาจากเต้านมของแม่ จนถึงหยดสุดท้ายที่ไหลออกมาจากเต้านมของแม่ นมแม่ใสก็มีประโยชน์ นมแม่ข้นก็มีประโยชน์ ดังนั้น นมแม่มีประโยชน์ตั้งแต่หยดแรกจนหยดสุดท้าย องค์การอนามัยโลกนะคะ แล้วก็ยูนิเซฟแนะนำว่าแม่ควรให้ลูกกินนมแม่ จนถึงลูกอายุ สอง ปี ถ้าเกินกว่า สอง ปีแล้ว ทั้งแม่และลูกยังคงมีความสุขในการที่จะให้นมแม่ต่อ แม่สามารถให้ลูกกินนมแม่ยาวนานต่อได้ ยิ่งให้ลูกได้กินนมแม่ยาวนานมากแค่ไหนประโยชน์จะเกิดขึ้นกับตัวแม่และตัวลูกมากเท่านั้นค่ะ คุณแม่จะต้องไม่ลืมนะคะ สาม ช่วงวัยนะคะ นั่นก็คือทารกแรกเกิดจนถึง หก เดือน ลูกต้องการนมแม่แต่เพียงอย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องมีการเสริมน้ำเปล่า ไม่ต้องมีการป้อนกล้วย ไม่ต้องมีการป้อนข้าวใด ๆ ให้ลูก เพราะนมแม่แต่เพียงอย่างเดียวนะคะ มีสารอาหารครบถ้วนเพียงพอในวัยทารกแรกเกิดจนถึง หก เดือน เมื่อลูกของคุณแม่นะคะ อายุ หก เดือน คุณแม่ให้ลูกกินนมแม่ควบคู่ไปกับอาหารเสริมตามวัย ในปริมาณที่เพียงพอเหมาะสมกับวัยของลูก และเมื่อลูกอายุ หนึ่ง ปีเต็มนะคะ คุณแม่ให้ลูกกินข้าวนะคะ ให้อิ่มครบถ้วน สาม มื้อในอาหารที่หลากหลายด้วยนะคะ และให้ลูกกินนมแม่ต่อ แต่พอลูกอายุ หนึ่ง ปีแล้วนะคะ นมแม่เป็นเพียงสิ่งที่เสริมอาหารเท่านั้นนะคะ ดังนั้นถ้า หนึ่ง ปีนะคะ นมแม่ก็ยังคงมีประโยชน์ค่ะ แต่คุณแม่นะคะควรที่จะไปโฟกัสนะคะเนาะให้ลูกได้กินอาหารนะคะ ครบถ้วน สาม มื้อและเสริมด้วยนมแม่ค่ะ จะทำให้ลูกนะคะได้รับสารภูมิคุ้มกันจะช่วยให้ลูกของคุณแม่นะคะ แข็งแรงแล้วก็การให้ลูกกินนมแม่ยาวนานนะคะ เหมือนการเติมทุนสมองนะคะ เติมสารบำรุงสมองให้ลูกทุกวัน ดังนั้น ให้ลูกกินนมแม่ได้ยาวนานตราบเท่าที่แม่และลูกต้องการที่จะให้ลูกกินนมแม่ของตัวเองค่ะ นมแม่มีประโยชน์ทุกหยดนะคะแม่ๆคะ